รู้ไหมครับว่ามีโรคบางอย่างห้ามดื่มชากับดื่มกาแฟครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ต้องฟังคลิปนี้เลยครับ วันนี้หมอหมีจะมาแนะนำห้ามดื่มชากาแฟเด็ดขาด ถ้าคุณเป็น 3 โรคนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเครื่องดื่มที่ชื่อว่าชากับกาแฟเนี่ยเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมเลยนะครับ หลายคนเนี่ยดื่มให้สดชื่น หลายคนดื่มเพื่อความอร่อยนะครับ แต่บางคนยังไม่รู้นะครับว่ามีโรคบางอย่างนะครับ ถ้าดื่มเข้าไปมากๆแล้วจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราได้ ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาบอกเลยครับว่ามีโรคอะไรบ้างนะครับที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยทั้งชาหรือว่ากาแฟเนี่ยจะไม่ดีต่อร่างกายนะครับ มีหลักๆเนี่ยอยู่ 3 โรคด้วยกัน ถ้าอยากรู้กันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นโรคหัวใจอยู่ โดยเฉพาะโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ อาจจะเต้นช้า หรือว่าเต้นเร็วนะครับ เต้นพลิ้วแบบนี้ อันนี้ไม่แนะนำให้ดื่มชาหรือกาแฟ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในตัวชากับกาแฟนะครับจะมีคาเฟอีนอยู่ครับ ไอตัวคาเฟอีนเนี่ยนะครับจะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นหัวใจของเราได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าหัวใจเราเต้นผิดจังหวะอยู่ ถ้าเราดื่มเยอะๆนะครับวันหนึ่งเนี่ยกาแฟ 2 แก้ว 3 แก้ว แล้วก็ดื่มชาเข้าไปอีกนะครับคาเฟอีนจะไปกระตุ้นเลยครับทำให้หัวใจเนี่ยอาจจะเต้นผิดจังหวะ หรือว่าบางทีเนี่ยนะครับอาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นได้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับว่าใครนะครับที่เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่และยังรักษายังไม่หายดีนะครับไม่แนะนำให้ดื่มชากาแฟเลยครับแต่ถ้ารักษาหายแล้วนะครับสามารถดื่มได้เลยครับ ข้อที่ 2 โรคไตระยะท้ายนะครับหลายคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะเลยนะครับว่าเป็นโรคไตสามารถดื่มชาดื่มกาแฟได้หรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งโรคไตเสื่อมจะแบ่งออกเป็น 5 ระยะด้วยกันคือระยะ 1 2 3 4 5 ซึ่งแต่ละคนเนี่ยครับจะมีหลักปฏิบัตินะฮะหรือว่าการรับประทานอาหารต่างๆ ที่แตกต่างกันไปนะครับไตระยะ 1 2 3เนี่ยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกตินะครับดื่มชาดื่มกาแฟได้ แต่สำหรับใครที่ระยะ 3 ปลายๆนะครับหรือว่าระยะ 4 ระยะ 5 แล้วแบบนี้นะครับต้องจำกัดปริมาณหรือระมัดระวังการดื่มชากับกาแฟเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าในตัวกาแฟหรือว่าชาเนี่ยนะครับจะมีตัวฟอสฟอรัสหรือว่าตัวโพแทสเซียมที่สูงครับ คนที่เป็นไตเสื่อมระยะท้ายๆนะครับ ความสามารถในการขับพวกฟอสฟอรัสนะครับหรือว่าขับโพแทสเซียมออกจากร่างกายเนี่ยก็จะน้อยกว่าคนที่มีไตปกติ ดังนั้นถ้าเราดื่มเข้าไปเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับในเลือดของเราก็อาจจะมีโพแทสเซียมสูงขึ้นฟอสฟอรัสสูงขึ้นได้ อันนี้อาจจะไม่ดีต่อหัวใจของเราอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับว่าใครที่เป็นไตระยะท้ายๆนะครับควรปรึกษา นะครับหมอประจำตัวเราก่อนนะครับว่าสามารถดื่มชากับกาแฟได้หรือเปล่านะครับถ้าปริมาณฟอสฟอรัสโอ้โหเราสูงมากๆเงี้ยคุณหมอเขาให้จำกัดปริมาณหรือว่าหลีกเลี่ยงการดื่มไปก่อนซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นอย่าลืมถามคุณหมอก่อนครับข้อที่3โรคนอนไม่หลับนะครับใครนะครับที่แบบโอ้โหนอนไม่หลับสักทีใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะนอนหลับนะครับหรือว่าตื่นกลางดึกขึ้นมาแบบนี้นะครับต้องระมัดระวังเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีนเลยครับโดยเฉพาะพวกชากับกาแฟต่างๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ากาแฟเนี่ยนอกจากกระตุ้นหัวใจเราแล้วเนี่ยนะครับยังมีส่วนในการกระตุ้นระบบประสาทของเราให้เราตื่นตัวนะครับกินเข้าไปแล้วเราก็จะสดชื่นเนาะหลายคนเวลาทำงานก็จะต้องดื่มกาแฟเพื่อให้มีแรงนะครับมีความสดชื่นในการทำงานได้ตลอดวันนะครับและนอกจากนี้นะครับกาแฟยังมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเรากินตอนเย็นๆกินตอนกลางคืนแบบนี้บางทีเนี่ยนะครับเราจะฉี่บ่อยมากๆตอนกลางคืนบางทีตื่นขึ้นมาฉี่แล้วเนี่ย 4-5 รอบทำให้นอนไม่หลับเลยนะครับดังนั้นเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการดื่มชากับกาแฟเลยแต่ถ้าอยากดื่มจริงๆนะครับแนะนำว่าให้ดื่มในตอนเช้านะครับเลยเที่ยงอันนี้ไม่เอาแล้วนะครับถ้าตอนบ่ายๆนี้ไม่เอาแล้วเพราะว่าฤทธิ์ของกาแฟเนี่ยมันอาจจะส่งผลตอนนอนตอนกลางคืนได้ดังนั้นนะครับแนะนำว่าใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับหลีกเลี่ยงการดื่มชาและกาแฟแต่ถ้าอยากดื่มจริงๆให้ดื่มก่อนเที่ยงนะครับนอกจากนี้หลายคนก็พิมพ์เข้ามาถามหมอหมีเยอะนะครับว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงความดันในเลือดสูงเนี่ยสามารถดื่มกาแฟได้ไหมคำตอบก็คือดื่มได้นะครับไอ้ตัวกาแฟเนี่ยไม่ได้มีส่งผลอะไรทำให้ตัวเหล่านี้แย่ลงนะครับแต่ส่วนผสมเหล่านั้นเนี่ยนะครับอาจจะส่งผลทำให้ตัวโรคแย่ลงได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำตาลนะครับถ้าใส่น้ำตาลเยอะคนที่เป็นโรคเบาหวานน้ำตาลก็จะขึ้นได้หรือว่าพวกกาแฟ 3 in 1 ต่างๆที่มีครีมเทียมนะครับก็จะมีส่วนประกอบของไขมันทรานส์หรือว่าคอเลสเตอรอลก็จะทำให้ไขมันในเลือดสูงได้หรือว่าถ้ามีโซเดียมเยอะๆในกาแฟเนี่ยนะครับก็จะทำให้ความดันขึ้นได้เช่นกันครับดังนั้นเนี่ยต้องเลือกกาแฟให้ดีด้วยนะครับกาแฟดำก็จะดีที่สุดแต่ถ้าอยากดื่มกาแฟ 3 in 1 แล้วไม่อยากรู้สึกผิดต่อร่างกายไม่อยากส่งผลต่อน้ำตาลไขมันความดันเนี่ยนะครับก็อาจจะเลือกเป็นกาแฟหมอหมีนี้ก็ได้นะครับกาแฟหมอหมีเนี่ยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพเลยครับกาแฟหมอหมีเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลใช้ความหวานจากหญ้าหวานใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวดังนั้นจึงไม่มีไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอลครับที่สำคัญคือโซเดียมต่ำพลังงานต่ำคาเฟอีนต่ำคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลไขมันความดันสามารถดื่มได้เลยครับใช้อาราบิก้าแท้จากประเทศบราซิลหอมกลมกล่อมอร่อยครับ1กล่องมีทั้งหมด10ซองใครสนใจสามารถคลิกตะกร้าหรือว่าดูรายละเอียดในคอมเมนต์ได้เลยครับสรุปนะครับ3โรคที่ห้ามดื่มกาแฟข้อที่1โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะข้อที่2โรคไตเสื่อมระยะท้ายๆและข้อที่3คือโรคนอนไม่หลับนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะครับว่าสามารถดื่มชากาแฟได้หรือเปล่าสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคอะไรบ้างเนี่ยหมอหมีจะมาช่วยตอบนะครับว่าสามารถดื่มได้ไหมหรือว่าดื่มได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอลงคลิปทุกวันเลยครับทั้งคลิปยาวคลิปสั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องสุขภาพนะครับกด save คลิปนี้ไว้ กดติดตามหมอหมีไว้ได้เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย